สูงไป
เอาแล้วครับผมผมพี่น้องเสียงเขียงมาแล้วนะครับ มาครับเสียงเขียงครับ ลาบผมนะครับเนอะไม่ใช่ลาบจะบองเนอะลาบจีนครับ อย่าไปเข้าใจผิด ครับนี่ พริกลาบนะครับโซลาบนะครับเอาพริกลาบมาโซกับน้ำเพียก่อนนะครับ
ใช่แล้วเรียบร้อยแล้วแก้ตู้เย็นแล้ว
ใส่น้ำเพียเหมาะๆโซน้ำเพียโซเพียงเพียกับพริกลาบนะครับเดี๋ยวก็เอามาสูนกับลาบนะครับเนาะ
อาการมัน
ครับผมโคนเรียบร้อยนะครับผมพี่น้องโคนมากันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ในโคนเรียบร้อยนะครับ เหมาะนะครับข้างในเหมาะ สุดยอดครับผม ของคนเมืองมักสุดก็คือลาบครับผม ครับ